สวัสดีครับผมวันนี้จะมารีวิวมีดปลายปืนนะครับ เป็นงานเก่า มีด US นะ ตัวล็อกยังใช้งานได้นะครับ ฝักเป็นเหล็ก มีตอกตรงนี้นะฮะ ต้องแบบปรับไฟนิดนึงนะ งานค่อนข้างสวยฮะ สภาพสมบูรณ์มาก ตรงนี้จะตอก US นะฮะ อีกด้านหนึ่งจะเป็น ก็จะตอกปี ข้างล่างเหมือนจะมีตอกแต่มันเลือนไปแล้วฮะ ใบหนา 5 นิ้ว ไม่ใบหนา 5 มิล ขนาดรวมประมาณ 15 นิ้วนะครับ 14-15 นิ้ว นี่กลไกยังทำงานได้นะครับสำหรับล็อกกับปลายปืน งานค่อนข้างสวยมากนะครับ ตัวจริงค่อนข้างสวยกว่าในรูปนะครับ เพราะว่าในรูปมันเหมือนจะมืดได้นิดนึง แต่ก็มองเห็นถึงความเก่าเก็บอยู่แต่สภาพสมบูรณ์จริงๆ ก็สมบูรณ์มากนะครับ สายสะสมนี่ไม่ควรพลาดนะครับ เล่มนี้ ยังไงติดต่อได้ที่เพจ Lucky Knife นะครับผม ขอบคุณครับ